คนที่ไม่เชื่อเทวดานี่ต้องขอบอกเลยว่าคนที่มีความรู้ทางพุทธศาสนาไม่มีใครปฏิเสธเรื่องเทวดาเพราะว่าพระพุทธเจ้าเทศเรื่องเทวดาในพระธรรมจักรก็เทศเรื่องเทวดาในทัชคสูตรก็เทศเรื่องเทวดา
อืม
ในมหาสมัยก็เทศเรื่องเทวดาไม่เชื่อเรื่องเทวดาก็แสดงว่าเกินพระพุทธเจ้าแล้ว
หลวงพ่อครับทำไมเราต้องสวดบทอิติปิโสแล้วจริงๆแล้วอิติปิโสเนี่ยแปลว่าอะไรครับ
บทอิติปิโสเนี่ยเป็นคำย่อของบทขึ้นต้นพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณพรรณนาหรือในการสรรเสริญเนี่ยไม่มีคุณใดจะยิ่งใหญ่กว่าคุณพระรัตนตรัยนี้ยิ่งถ้าสวดไปแล้วเข้าใจความหมายด้วยความซาบซึ้งศรัทธาก็จะเกิดมากขึ้น
ตรงนี้แหละผมสงสัยหลวงพ่อเพราะสวดกันมาตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรไง
ในชั้นนี้ก็แปลให้ฟังเป็นเบื้องต้นก่อนอย่างขึ้นต้นว่าอิติปิโสอิติปิ
ครับ
แม้เพราะเหตุนี้ โสภควาโสน่ะไปต่อภควา
อืม อ๋อ
ภควาน่ะเป็นพระนามพระพุทธเจ้าโสแปลว่านั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอรหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจรณสัมปันโนเป็นผู้สมบูรณ์พร้อมด้วยความรู้และความประพฤติสุขโตเสด็จไปดีคำว่าไปดีเนี่ยไปที่ใดก็นำความเจริญไปสู่ที่นั่นโลกวิทูทรงรู้แจ้งโลกทั้งหมดที่มีอยู่ในอนันตจักรวาลว่าโลกนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอนุตตโรปุริธรรมสารถิเป็นผู้ฝึกบุคคลได้อย่างยิ่งยวดยอดเยี่ยมหาผู้ฝึกได้เสมอเหมือนไม่ได้สัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูของเทวดาและมนุษย์นั้นใครที่ไม่เชื่อเรื่องเทวดาก็ต้องอย่าสวดอิติปิโส
โอ้โห
เพราะพระพุทธเจ้าท่านเป็นครูเป็นผู้สอนมนุษย์
อืม อืม
และสอนเทวดา
ครับ
เป็นสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ เป็นผู้รู้รู้ทั้งหมด
ครับ
เป็นผู้ตื่นจากความหลับไหล
อืม ครับ
แล้วก็เป็นผู้เบิกบานแช่มชื่นไม่เศร้าหมองแล้วสุดท้ายคือภควา
อืม
เป็นผู้จำแนกแจกแจงธรรมะธรรมะนี้ควรสอนวรรณะนี้ธรรมะนี้ควรสอนบุคคลนี้เหมือนแพทย์จัดยาให้ตรงกับโลก
ครับ อืม อืม
รวมในพุทธคุณเนี่ยมีเก้าข้อ
อืม
เรียกว่าพุทธคุณเก้า
เป็นบทสรรเสริญพุทธคุณ
พุทธคุณ
อ๋อ
คือเอาคุณพระพุทธเจ้ามายกย่องมาสรรเสริญพอสวดอิติปิโสขึ้นมาเนี่ยมนุษย์ได้ยินก็ไม่ขัดเคืองทวยเทพได้ยินก็แช่มชื่น
อืม
พระพรหมได้ยินก็มีความสุข
เราว่ากันในบริบทของความเชื่อพุทธศาสนาแล้วถ้าใครบอกว่าไม่เชื่อเทวดาเนี่ยบทนี้ก็จะขัดแย้งเลยนะ
คนที่ไม่เชื่อเทวดานี่ต้องขอบอกเลยว่าศึกษาน้อยอาจจะจบด็อกเตอร์หลายใบนะแต่มีความรู้ทางพุทธศาสนาอ่อนคนที่มีความรู้ทางพุทธศาสนาไม่มีใครปฏิเสธเรื่องเทวดาเพราะว่าพระพุทธเจ้าเทศเรื่องเทวดาในพระธรรมจักรก็เทศเรื่องเทวดาในทัชคสูตรก็เทศเรื่องเทวดา
อืม
ในมหาสมัยก็เทศเรื่องเทวดาไม่เชื่อเรื่องเทวดาก็แสดงว่าเกินพระพุทธเจ้าแล้ว
คำถามสุดท้ายหลวงพ่อแล้วอิติปิโสเนี่ยถ้าเกิดเราสวดครั้งเดียวสองครั้งสามครั้งยังไงดี
สวดหลายๆครั้งมันทำให้จิตใจมั่นคง จิตใจไม่วอกแวกจิตใจซาบซึ้งดื่มด่ำสวดหลายจบสวดหลายเที่ยวดีกว่าสวดเที่ยวเดียว
อืมเข้าใจแล้วหลวงพ่อ
เจริญพร
ขอบคุณครับ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก